คุณผู้ชมครับล่าสุดมีการเปิดเผยผลโพลนายกรัฐมนตรีที่ใช่โดยเป็นการจับมือกันสำรวจกลุ่มตัวอย่างมากกว่า 93,000 คนนะครับโดยมติชนแล้วก็เดลินิวซึ่งเป็นสื่อหลักของประเทศเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับโอ้โหเรียกว่าทำเอาแฟนๆหรือว่าคนที่ติดตามข่าวการเมืองเรื่องของการเลือกตั้งเนี่ยนะครับร้องฮือฮากันเลยทีเดียวนะครับโดยย้ำนะครับว่าเป็นการสำรวจระหว่างวันที่ 18 ถึง 21 18 ถึง 21 ธันวาคมปีที่แล้วนะครับซึ่งก็ต้องเอามาเทียบเคียงกับสถานการณ์ในแต่ละห้วงเวลานะครับเพราะว่าแต่ละสัปดาห์ของสถานการณ์ข้อมูลข่าวสารทุกวันนี้มันเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วรวมไปถึงความรู้สึกของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับยกเว้นคนที่มีจิตใจแน่วแน่เป็นด้อมเป็น FC เป็นแฟนคลับแบบนั้นเนี่ยอันนั้นก็จะเหนียวแน่นหน่อยนะครับทีนี้เรามาดูว่ามันฮือฮาตรงไหนก็ฮือฮาระหว่างพรรคเพื่อไทยนี่แหละครับกับพรรคประชาชนนะครับหลังจากที่พรรคเพื่อไทยอย่างที่ทราบมานะครับว่านับตั้งแต่ที่พ้นจากการเป็นรัฐบาลไปเนี่ยนะครับ คะแนนความนิยมก็ต่ำลงมาเรื่อยๆต่ำลงมาเรื่อยๆเพราะกระแสไทยกัมพูชานะครับแต่ถ้าว่าก็พยายามกอบกู้นะเปลี่ยนแปลงต่างๆเอาคุณยศนันท์ มาเป็นแคนดิเดตรัฐมนตรีของพรรคชูภาพของนักวิชาการเลยนะคุณผู้ชมครับปรากฏว่าคะแนนล่าสุดของโพลมติชนกับเดลินิวเนี่ยนะแกแซงพรรคประชาชนหัวหน้าเท้งณัฐพงษ์ไปเลยนะครับโอ้โหนะครับเรียกว่าเหลือเวลาเป็นเดือนนะครับกว่าจะทำการเลือกตั้งเนี่ยนะครับปรากฏว่าคุณยศนันท์เนี่ย มีคะแนนผลโหวตเนี่ยสูงถึง 39.2% เลยนะเยอะนะครับอันนี้อีกประมาณ10ก็ครึ่งหนึ่งแล้วอ่ะคุณผู้ชมถ้าเกินครึ่งหนึ่งก็ชนะเลยว่ากันง่ายๆนะครับทีนี้คุณณัฐพงษ์เนี่ยก็โดนแซงปาดไปเลยนะครับ 38.8% ครับส่วนอันดับ3อันดับ4อะไรผมไม่เห็นฝุ่นเลยครับอันดับ3เป็นคุณสิริกัญญาคุณจตุพรบุรุษพัฒน์นะฮะ 3.2% อันดับ4เป็นคุณอนุทินกับคุณหญิงสุดารัตน์ 2.7% อันดับ5คุณอภิสิทธิ์ 2.4 อันดับ6คุณบีวรยุทธ์ 2% อันดับ7คุณสุปจี 1.2% ยังไม่ได้ตัดสินใจเหลือแค่ 0.8 นะเพราะก่อนหน้านี้เวลาโพลต่างๆเนี่ยเขาไปสอบถามพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับเขาก็จะถามว่าแล้วคะแนนอะไรมันเยอะสุดก็จะเป็นคะแนนที่ยังไม่ได้ตัดสินใจปรากฏว่าถ้าอิงเอาตามมติชนกับเดลินิวในครั้งนี้เนี่ยนะครับก็หมายความว่าคะแนนเนี่ยมันไปถมให้กับคุณยศนันท์ จนแซงขึ้นมาแบบโอ้โหจะเป็นม้าตีนปลายหรือเปล่านะครับแต่ผมก็ย้ำนะว่ามันไม่ใช่โพลของวันนี้นะเข้าใจป่ะไม่ใช่โพลของวันเนี่ยวันที่9มกราคมนะมันเป็นโพลตั้งแต่วันที่18ถึง21ธันวาคมซึ่งก็ต้องไปดูสถานการณ์ณขณะนั้นว่ามันมีเหตุผลอะไรที่ทำให้คุณยศนันท์เนี่ยนะครับมีคะแนนเนี่ยพุ่งพรวดขึ้นมารวดเร็วร้อนแรงแซงทางโค้งขนาดนี้ครับ หากว่าคุณผู้ชมอยากสนับสนุนสื่อยุคน EasyYukhon สื่อปากเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับเรามีผลิตภัณฑ์สุดยอดนะครับของช่องเลยนะครับก็คือแหนมจากเมืองปัวจังหวัดน่านแหนมจากบ้านเกิดเมืองนอนผมเองนะครับ1ชุดมี10ชิ้นในราคาแค่เพียง159 บาทเท่านั้นนะครับสนใจเพียงว่าสนใจเข้ามานะครับหรือว่ากดสั่งซื้อผ่านทางลิงก์ไลน์หรือว่า inbox กล่องข้อความเข้ามาได้เลยนะครับ1ชุดมี10ชิ้นเห็นไหมครับแหนมเนี่ยสวยมากไม่ใส่สีเลยนะครับเนื้อหมูสดใหม่เป็นจีนส้มสูตรสไตล์เมืองเหนือสูตรสไตล์ล้านนานะครับแล้วก็มีหนังหมูแล้วก็พริกขี้หนูสวนอย่างดีนะครับบรรจุอยู่ในทุกชิ้นในจำนวน10 ชิ้นต่อ1ชุดในราคาแค่เพียง159 บาทนะครับผมก็จำไม่ได้แล้วนะครับว่าเราผลิตภัณฑ์เราขายกันมาเนี่ยเนิ่นนานน่าจะมีอย่างต่ำ 6-7 ปีเป็นอย่างน้อยนะครับก็ได้รับการตอบรับจากคุณผู้ชมมาเป็นอย่างดีบอกว่าเยี่ยมโอ้โหอร่อยมากจะเอาไปกินดิบนะเอาไปกินกับพริกสดนะเอาไปกับพริกป่นนะหรือจะเอาไปเวฟเอาไปคั่วเอาไปจี่เอาไปทอดเอาไปผัดแหนมหรือว่าผัดใส่ไข่หรือว่าผัดปรุงเมนูปรุงสุกต่างๆเนี่ยรับรองไม่แพ้เจ้าไหนอย่างแน่นอนนะครับเป็นสูตรดั้งเดิมเลยต้นตำรับมาจากอำเภอปัวจังหวัดน่านสินค้าขึ้นชื่อหากินยากนะครับเพราะว่าผมเนี่ยผลิตสดใหม่เสมอพอมีออเดอร์เข้ามาเราทำแล้วก็ส่งทำแล้วก็ส่งนะครับหลายคนจึงอาจจะบ่นเข้ามาสักนิดนึงนะว่าคิวมันยาวเพราะว่าเรารสชาติมันดีจริงคือจุดเริ่มต้นเนี่ยผมไม่เคยกินแหนม อันไหนที่อร่อยแบบนี้มาก่อนในชีวิตนะครับก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการยกระดับผลิตภัณฑ์ชุมชนเพื่อสนับสนุนชาวบ้านรายได้ส่วนหนึ่งก็มาจุนเจือ ทีมข่าวนะครับไม่ได้ทำมารวยแต่ประการใดนะครับเพื่อให้องค์กรมีรายได้ในการหล่อเลี้ยงไปทำข่าวไปค่าใช้จ่ายต่างๆนานาจ่ายเงินเดือนให้กับพนักงานแอดมินนะครับและตอนนี้เรากำลังซุ่มทำโรงงานกันอยู่นะครับเมื่อทำสำเร็จแล้วเราก็จะสามารถนำไปกระจายขายตามร้านค้าชั้นนำตามร้านสะดวกซื้อต่างๆได้ทั่วทั้งประเทศรอวันนั้นมาถึงนะครับสำหรับแหนมของยุคน EasyYukhon เนี่ยฮะสนใจพี่ว่าสนใจเข้ามานะครับหรือว่าจะกดสั่งซื้อเข้ามาในลิงก์ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับผลิตภัณฑ์คุณภาพหากินยากกล้าการันตีนะครับอีกหนึ่งอย่างซึ่งก็ขายควบคู่กันมานะครับเป็นระยะเวลาไม่น้อยกว่า 6-7 ปีแล้วก็คือเนี่ยครับไส้อั่วที่ผมเอาออกมาจากช่องฟรีซนะครับเลยมีน้ำแข็งอยู่นะครับ1ชุดครึ่งโลเลยนะครับ500 กรัมนะอร่อยมากเป็นสูตรต้นตำรับส่งต่อมาจากรุ่นสู่รุ่นและผมกล้าการันตีว่าผมไม่เคยกินไส้อั่วที่ไหนอร่อยแบบนี้มาก่อนนะครับ1ชุดครึ่งกิโลหรือว่า500 กรัมในราคาแค่เพียง249 บาทเท่านั้นนะครับสนใจพี่ก็ว่าสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์หรือว่า inbox กล่องข้อความเข้ามาได้เลยนะครับจะมี2แบบนะครับก็คือแบบเผ็ดเผ็ดจริงๆก็ไม่ได้เผ็ดมากแต่มันอาจจะมีรสมีชาติสักนิดหนึ่งนะครับและก็แบบไม่เผ็ดนะในราคาเท่ากัน249 บาทนะครับเราเลือกหนังหมูแท้อย่างดีไส้ไม่ใหญ่ไหมฮะถ้าเทียบเคียงกับหลายๆเจ้าเพราะว่าผมเป็นคนกินสไตล์พอดีคำนะครับแล้วก็หมูเนี่ยก็ใช้หมูคุณภาพคือไม่ผสมมันหมูจนเกินไปนะครับพร้อมกับสมุนไพรที่เป็นสูตรต้นตำรับแล้วก็มีกรรมวิธีที่แตกต่างไปจากคนอื่นในการปรุงสุกนะครับเพื่อทำให้มันหอมอุ่นแล้วก็ละมุนลิ้นนะครับนี่เป็นไส้อั่วนะครับ 149 บาทนะครับ นี่เป็นสินค้าเกรด A ขึ้นชื่อผลิตภัณฑ์จากยุคลชนข่าว EasyYukhon เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแหนม ไม่ว่าจะเป็นไส้อั่ว ผมกล้ารับประกันเลยนะครับ ทั้งสองสินค้านี้ หากินของที่มันเป็นสูตรต้นตำรับของพื้นเมือง และที่สำคัญใส่ใจคุณภาพโดยผมแล้วก็ทีมงานนะครับ มีความประสงค์ที่จะทำไม่เยอะคุณผู้ชม คือเคยทำเยอะแล้วมันไม่ค่อยอร่อยนะ คือทำเยอะมันจะควบคุมสูตรยาก ถ้ายังไม่มีการบริหารงานที่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราเป็นสไตล์โฮมเมดนะครับ ก็จะได้ชัยชนะในความสด ในความอร่อย ในความใหม่นะ ในความที่แบบว่าเหมือนกับพ่อครัวแม่ครัวนะ คนต้นตำรับปรุงให้กินแบบจานต่อจานนะ คล้ายๆกับเขากินอาหารญี่ปุ่นกันนะ แต่นี่ออกเป็นสไตล์ชาวบ้านหน่อย สไตล์เมืองเหนือล้านนานะครับ แหนมครับ 1 ชุดมี 10 ชิ้น 159 บาทนะครับ ส่วนไส้อั่ว 1 ชุด 500 กรัม 249 บาทนะครับ สนใจพิมพ์คำว่าสนใจ สนใจเข้ามา หรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์หรือว่าอินบ็อกซ์ของข้อความ ผมกล้าการันตีนะครับ ไม่งั้นมันขายไม่ได้นะคุณผู้ชม มากกว่าไม่จำไม่ได้เว้ย ประมาณต้องมีอ่ะ 6-7 ปีเป็นอย่างน้อยนะครับ นี่คือผลิตภัณฑ์ ของชุมชน สนับสนุนชาวบ้านนี่เป็นจุดยืนผมอยู่แล้วนะ แล้วก็ได้ ส่วนแบ่งรายได้เข้ามาหล่อเลี้ยงชุมชนส่วนต่างนะครับ เพื่อทำให้ทีมงานก็มีรายได้นะครับ ให้องค์กรข่าว ซึ่งเป็นองค์กรข่าวเล็กๆ กล้าพูดนะ เพราะว่าไม่ขอรับเงินบริจาคทุกกรณีนะครับ ไม่ใช่ว่าจะยิ่งใหญ่จะยกยอตัวเองมาจากไหน แต่ว่าไม่ไหว ทำแบบนั้นแล้วนอนไม่หลับนะ สู้แบบว่าทำมาหากินนะฮะ ด้วยลำ เพราะว่าผมก็เป็นลูกแม่ค้าเหมือนกันนะ ยืนหยัดมาถึงทุกวันนี้ก็คิดว่าการประกอบอาชีพค้าขายนะ ขายของกินแล้วเป็นของดีมีคุณภาพเนี่ย เป็นไปตามอุดมการณ์แล้วก็จุดยืนของเรานะครับ ยืนยันว่าไม่ขอรับเงินบริจาคใดๆทั้งสิ้น ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ชมอย่างสูงนะครับ ที่สนับสนุนแล้วก็ติดตามข่าวของ EasyYukhon ยุคลชนข่าวมาโดยตลอด ขอบพระคุณ